อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบ 2 พงศาวดารบทที่ 23-24 ยอห์นบทที่ 15 ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน 2022 2 พงศาวดารบทที่ 23 แต่ในปีที่ 7 เยโฮยาดามีใจกล้าขึ้นและท่านทำพันธสัญญากับพวกนายร้อยหรืออาซาริยาบุตรเยโรฮัม อิชมาเอลบุตรเยโฮฮานัน อาซาริยาบุตรโอเบด มาอาเซยาบุตรอาดายาและเอลิชาฟัตบุตรสิครี แล้วเขาทั้งหลายออกไปทั่วยูดาห์ และรวบรวมคนเลวีจากทุกเมืองของยูดาห์พร้อมทั้งพวกหัวหน้าตระกูลของอิสราเอลและพวกเขาก็มายังกรุงเยรูซาเล็ม แล้วชุมนุมชนทั้งหมดก็ทำสัตยาบันกับพระราชาในพระนิเวศของพระเจ้าและเยโฮยาดากล่าวกับเขาทั้งหลายว่าดูสิ พระราชโอรสของพระราชาจะทรงตามที่พระยาเวห์ตรัสไว้เกี่ยวกับพระราชโอรสทั้งหลายของดาวิด นี่เป็นสิ่งที่ท่านทั้งหลายพึงทำคือ1 ใน 3ของพวกท่านผู้เข้าเวรวันสะบาโตซึ่งเป็นปุโรหิตและคนเลวีให้เป็นคนเฝ้าประตู1 ใน 3ให้อยู่ที่พระราชวังและ1 ใน 3ให้อยู่ที่ประตูฐานรากและให้ประชาชนทั้งหมดอยู่ในลานพระนิเวศของพระยาเวห์และจะให้ใครเข้าไปในพระนิเวศของพระยาเวห์นอกจากผู้ปุโรหิตและคนเลวีที่ปฏิบัติอยู่พวกเขาเข้าไปได้เพราะเขาทั้งหลายบริสุทธิ์แต่ประชาชนทุกคนต้องรักษา คำบัญชาของพระยาเวห์ให้พวกเลวีรายล้อมพระราชาไว้โดยรอบแต่ละคนมีอาวุธในมือและใครที่เข้าไปในพระนิเวศจะต้องถูกประหารจงอยู่กับพระราชาเพื่อพระองค์เสด็จออกและเสด็จเข้า การตั้งโยอาชเป็นกษัตริย์ และคนเลวีและคนยูดาห์ทั้งหมดได้ทำทุกสิ่งที่ เยโฮยาดาปุโรหิตสั่งไว้พวกเขาต่างนำคนของตนที่จะเข้าเวรวันสะบาโตและคนที่จะออกเวรวันสะบาโตมาเพราะเยโฮยาดาปุโรหิตไม่ได้ปล่อยกองเวร และเยโฮยาดาปุโรหิต มอบหอกกับโล่ใหญ่และโล่เล็กที่เป็นของกษัตริย์ดาวิดซึ่งอยู่ในพระนิเวศของพระเจ้านั้นแก่บรรดากองร้อย และท่านได้ให้ประชาชนทั้งหมดที่มีอาวุธในมือของแต่ละคนประจำตั้งแต่ด้านขวาของพระนิเวศไปถึงด้านซ้ายของพระนิเวศตรงบริเวณแท่นบูชาและพระนิเวศโดยรอบ โดยรายล้อมพระราชา พวกเขานำพระราชโอรสของพระราชาออกมาและสวมมงกุฎแล้วมอบพระโอวาทให้และเขาทั้งหลายตั้งพระราชโอรสให้เป็นกษัตริย์ เยโฮยาดากับบรรดาบุตรของท่านก็เจิมพระองค์แล้วเขาทั้งหลายก็ร้องว่าขอพระราชาทรงพระเจริญ การปลงพระชนม์อาธาริยาเมื่ออาธาริยาได้ยินเสียงประชาชนวิ่งและสรรเสริญพระราชาก็เสด็จเข้าไปหาประชาชนที่พระนิเวศของพระยาเวห์ เมื่อพระนางทอดพระเนตรแล้วดูสิ พระราชาทรงยืนอยู่ข้างเสาของพระองค์ตรงทางเข้าและบรรดาเจ้านายและพลแตรก็อยู่ข้างพระราชาประชาชนทั้งหมดในแผ่นดินก็เปรมปรีและเป่าแตรบรรดานักร้องพร้อมด้วยเครื่อง ดนตรีของพวกเขาก็ นำการสรรเสริญและพระนางอาธาริยาก็ฉีกฉลองพระองค์แล้วทรงร้องว่ากบฏกบฏ แล้วเยโฮยาดาปุโรหิตก็นำพวกนายร้อย ที่ได้รับการแต่งตั้งให้ควบคุมกองทัพมาแล้วสั่งพวกเขาว่าจงคุมนางออกมาระหว่างแถวทหารใครติดตามนางไปก็จงประหารเสียด้วยดาบ เพราะปุโรหิตกล่าวว่าอย่าประหารนางในพระนิเวศของพระยาเวห์ เขาทั้งหลายจึงจับนางแล้วพระนางก็เสด็จไปยังทางเข้าประตูม้าที่พระราชวังและเขาทั้งหลายก็ประหารพระนางที่นั่น เยโฮยาดาได้ทำพันธสัญญาระหว่างท่านเองกับประชาชนทั้งหมด และกับพระราชาว่า พวกเขาจะเป็นประชากรของพระยาเวห์ และประชาชนทั้งหมดก็เข้าไปในพระนิเวศของบาอัลและพังลงเสียและพวกเขาทำลายแท่นบูชาและเคารพของพระยาบาอัลเสียเป็นชิ้นๆเขาประหารมัทธาน ปุโรหิตของพระบาอัลที่หน้าแท่นบูชา เยโฮยาดาวางยามไว้ดูแลพระนิเวศของพระยาเวห์ภายใต้การควบคุมของปุโรหิตที่เป็นคนเลวีซึ่งดาวิดทรงจัดแบ่งให้ดูพระนิเวศของพระยาเวห์เพื่อให้ถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวแด่พระยาเวห์ตามที่เขียนไว้ในธรรมบัญญัติของโมเสสด้วยความเปรมปรีและด้วยการร้องเพลงตามพระบัญญัติของดาวิด ท่านตั้งคนเฝ้าประตูไว้ที่ประตูพระนิเวศของพระยาเวห์เพื่อไม่ให้ผู้มีมลทินใดๆเข้าไป ท่านนำผู้บังคับกองร้อยขุนนางผู้ปกครองประชาชนและประชาชนทั้งหมดในแผ่นดินแล้วท่านอัญเชิญพระราชาลงมาจาก พระนิเวศของพระยาเวห์ไปยังพระราชวังโดยทางประตูบนและเขาทั้งหลายอัญเชิญพระราชาประทับ บัลลังก์แห่งราชอาณาจักรและประชาชนทั้งหมดในแผ่นดินเปรมปรีก็เปรมปรีและเมืองกรุงก็มีความสงบสุขและนางอาธาริยาถูกประหารด้วยดาบแล้ว2 พงศาวดารบทที่ 24 โยอาชทรงซ่อมแซมพระวิหารแห่งยูดาห์โยอาชมีพระชนมายุ7 พรรษาเมื่อทรงเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม40 ปี และมารดาของพระองค์ทรงพระนามว่าซิบียาแห่งเมืองเบเออร์เชบา และโยอาชทรงทำทุกสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระยาเวห์ตลอดชั่วอายุของเยโฮยาดาปุโรหิตและเยโฮยาดามเหสีได้พระองค์สอง ให้พระองค์สองพระองค์และพระองค์ก็ทรงมีพระราชโอรสและราชธิดาหลายองค์ ต่อมาภายหลังโยอาชตั้งพระทัยที่จะซ่อมแซมพระนิเวศของพระยาเวห์พระองค์ทรงประชุมบรรดาปุโรหิตและผู้คนเลวีและตรัสกับเขาทั้งหลายว่าจงออกไปยังเมืองต่างๆของยูดาห์และเก็บเงินที่เป็นรายปีจากอิสราเอลทั้งหมดเพื่อซ่อมแซมพระนิเวศของพระเจ้าของพวกเจ้าและจงรีบเร่งทำงานนั้นแต่คนเลวีไม่ได้รีบเร่งพระราชาจึงตรัสเรียกเยโฮยาดาผู้เป็นหัวหน้าและตรัสกับท่านว่า ทำไมท่านไม่เรียกร้องพวกคนเลวีให้นำค่าบำรุงเข้ามาจากยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็ม คือค่าบำรุงที่โมเสสผู้รับใช้ของพระยาเวห์กำหนด ให้ชุมนุมชนอิสราเอลนำมาเพื่อเป็นแห่งสักขีพยาน เพราะพระนางอาธาริยาหญิงชั่วร้ายคนนั้นและพวกผู้ใกล้ชิดได้ปล้นพระนิเวศของพระเจ้าและใช้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแห่งพระนิเวศของพระยาเวห์สำหรับพระบาอัลพระราชาจึงทรงบัญชา และเขาทั้งหลายทำหีบใบหนึ่งวางไว้นอกประตูพระนิเวศของพระยาเวห์และมีคำประกาศให้ทั่วยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มให้นำข้าวบำรุงซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้ากำหนดแก่อิสราเอลในถิ่นทุรกันดารนั้นเข้ามาถวายพระยาเวห์และเจ้านายทั้งหมดกับประชาชนทุกคนก็เปรมปรีดิ์และเขาทั้งหลายนำข้าวบำรุงมาหยอดลงในหีบจนเต็มและคนเลวีนำหีบเข้ามา ให้เจ้าหน้าที่ของพระราชาและเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกเขาเห็นว่ามีเงินมากราชเลขาและเจ้าหน้าที่ที่ ของพระมหาปุโรหิตจะเข้ามาเทหีบออกแล้วนำหีบกลับไปไว้ที่เดิมเขาทั้งหลายทำอย่างนี้แล้ว วันเล่า ทำอย่างนี้วันแล้ววันเล่าจนเก็บเงินได้เป็นจำนวนมากพระราชาและเยโฮยาดาก็มอบให้บรรดาผู้ดูแลกิจการของ พระนิเวศของพระยาเวห์เขาทั้งหลายก็จ้างช่างก่อสร้างและช่างไม้ให้ซ่อมแซมพระนิเวศของพระยาเวห์รวมทั้งช่างเหล็กและช่างทองสำริดให้บูรณะพระนิเวศของพระยาเวห์ ผู้คนงานที่รับจ้างก็ทำงานและงานบูรณะฟื้นฟูก็ก้าวหน้าในมือของพวกเขาเขาทั้งหลายซ่อมแซมพระนิเวศของพระเจ้าตามขนาดเดิมและเสริมให้แข็งแรงขึ้นเพื่อทำเสร็จแล้วพวกเขาก็นำเงินส่วนที่เหลืออยู่มาวางเฉพาะพระพักตร์พระราชาและต่อหน้าเยโฮยาดาและพวกเขาได้ใช้เงินนั้นทำเครื่องใช้สำหรับพระนิเวศพระยาเวห์เครื่องใช้สำหรับการปฏิบัติ และสำหรับเครื่องบูชาเผาทั้งตัว รวมทั้งชามเล็กและภาชนะทองคำและเงินต่างๆ แล้วเขาทั้งหลายถวายเครื่องบูชาเผาทั้งตัวในพระนิเวศของพระยาเวห์อยู่เสมอตลอดชั่วอายุของเยโฮยาดา เยโฮยาดาก็ชราลงและแก่ง่อมแล้วก็สิ้นชีวิตเมื่อสิ้นชีวิตท่านมีอายุ130 ปี เขาก็ฝังศพท่านไว้ในนครของดาวิดกับบรรดาพระราชาเพราะท่านทำการดีในอิสราเอลเพื่อพระเจ้าและพระนิเวศของพระองค์ หลังจากที่เยโฮยาดาสิ้นชีวิตแล้วบรรดาเจ้านายของยูดาห์เข้ามาถวายบังคมต่อพระราชาและพระราชาก็ทรงฟังคำทูลของพวกเขาและเขาทั้งหลายก็ ทอดทิ้งพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาและปฏิบัติบรรดาพระ อาเชราและรูปเคารพแล้วพระพิโรธก็ลงมาเหนือยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มเพราะความชั่วนี้ของพวกเขาแต่พระยาเวห์ยังทรงใช้ผู้เผยพระวจนะนำ มานำพวกเขาให้กลับมายังพระองค์ผู้เผยพระวจนะเหล่านี้เป็นพยานกล่าวโทษเขาแต่พวกเขาไม่ยอมฟังและพระวิญญาณของพระเจ้าทรง สวมทับเสคาริยาบุตรเยโฮยาดาปุโรหิตและเสคาริยายืนอยู่เหนือประชาชน แล้วกล่าวกับเขาทั้งหลายว่าพระเจ้าตรัสดังนี้ว่าทำไมพวกเจ้าจึงละเมิดธรรมบัญญัติละเมิดพระบัญญัติของพระยาเวห์ซึ่งทำให้พวกเจ้าไม่เจริญเนื่องจากเจ้าทั้งหลายละทิ้งพระยาเวห์พระองค์จึงทรงละทิ้งพวกเจ้า แต่พวกเขาปองร้ายเสคาริยาและพวกเขาขว้างเขาตายด้วยหินในลานพระนิเวศของพระยาเวห์โดยพระบัญชาของพระราชาพระราชาโยอาสไม่ได้ทรงระลึกถึงความกรุณาที่โฮยาดาบิดาของเสคาริยาสำแดงต่อพระองค์แต่ทรงสังหารบุตรชายของท่านและเมื่อกำลังจะตายเขาพูดว่าขอพระยาเวห์ทอดพระเนตรและแก้แค้นพอปลายปีกองทัพของคนซีเรียก็มาต่อสู้กับโยอาชพวกเขามาถึงยูดาห์และทรงกรุงเยรูซาเล็มแล้วทำลายพวกเขาพวกเจ้านายของประชาชนจากประชาชนและสิ่งของริบที่ได้ทั้งหมดไปยังพระราชา แห่งดามัสกัสแล้ว แม้ว่ากองทัพซีเรียที่มานั้นจะมีจำนวนน้อยพระยาเวห์ทรงมอบกองทัพใหญ่ไว้ในมือของเขาเพราะเขาทั้งหลายได้ละทิ้ง พระยาเวห์พระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาทั้ง ดังนี้แหละคนซีเรียก็ลงโทษโยอาช เมื่อพวกเขาจากพระองค์ไปพวกเขาละพระองค์ที่บาดเจ็บสาหัสไว้ข้าราชการของพระองค์ก็ปองร้ายพระองค์พระโลหิตของบุตรชายของเยโฮยาดาปุโรหิตและพวกเขาปลงพระชนม์พระองค์บนแท่นบรรทมพระองค์ก็สิ้นพระชนม์และเขาฝังศพไว้ในนครดาวิดแต่ไม่ได้ฝังในอุโมงค์ฝังศพของบรรดาพระราชาคนที่ปองร้ายพระองค์คือฮาบาดบุตรนางชิเมอัตคนอัมโมนและเยโฮ สาบาดบุตรนางชิมริต คนโมอับ เรื่องราวของบรรพบุรุษราชโอรสของพระองค์และครุวาสมากมายที่กล่าวโทษพระองค์รวมทั้ง การซ่อมแซมพระนิเวศของพระเจ้าดูสิบันทึกไว้ในหนังสืออรรถาธิบายเกี่ยวกับพงศ์กษัตริย์และอามาซิยาพระราชโอรสของพระองค์ทรงครองราชย์แทนพระองค์ อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี 1 รอบยอห์นบทที่ 15 พระเยซูทรงเป็นเถาองุ่นแท้เราเป็นเถาองุ่นแท้และพระบิดาของเราทรงเป็นผู้ดูแลรักษา แขนงทุกแขนงในเราที่ไม่ออกผลพระองค์ก็ทรงตัดทิ้งเสียและแขนงทุกแขนงที่ออกผลพระองค์ก็ทรงริดเพื่อให้ออกผลมากขึ้นพวกท่านได้รับการชำระให้สะอาดแล้วด้วยถ้อยคำที่เรา กล่าวกับท่าน จงติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับพวกท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเถาพวกท่านก็เช่นเดียวกันจะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะติดสนิทอยู่กับเราเราเป็นเถาองุ่น พวกท่านเป็นแขนงคนที่ติดสนิทอยู่กับเราและเราติดสนิทอยู่กับเขาคนนั้นจะเกิดผลมากเพราะว่าถ้าแยกจากเราแล้วพวกท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าใครไม่ได้ติดสนิทอยู่กับเราคนนั้นก็ต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนงแล้วก็เหี่ยวแห้งไปและถูกเก็บเอาไว้ไปเผาไฟ ถ้าพวกท่านติดสนิทอยู่กับเราและถ้อยคำของเราติดสนิทอยู่กับท่านแล้วท่านจะขอสิ่งใดที่ท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราทรงได้รับพระเกียรติ เพราะเหตุนี้คือพวกท่านเกิดผลมากและเป็นสาวกของเรา พระบิดาทรงรักเราอย่างไรเราก็รักพวกท่านอย่างนั้นจงติดสนิทอยู่กับความรักของเรา ถ้าพวกท่านประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็จะสนิทอยู่กับความรักของเราเหมือนอย่างที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดาและติดสนิทอยู่กับความรักของพระองค์ เราบอกสิ่ง เหล่านี้กับพวกท่านแล้วเพื่อให้ความยินดีของเราอยู่ในท่านและให้ท่านยินดีของท่านเต็มเปี่ยม ความบัญญัติของเราคือให้พวกท่านรักกันและกัน เหมือนอย่างที่เรารักท่านไม่มีใครมีความรักยิ่งใหญ่กว่านี้คือการสละชีวิตเพื่อมิตรสหายของตน ถ้าพวกท่านประพฤติตามที่เราสั่งท่านก็จะเป็นมิตรสหายของเราเราจะไม่เรียกพวกท่านว่าบ่าวอีกเพราะบ่าวไม่ทราบว่านายจะทำอะไรแต่เราเรียกท่านว่ามิตรสหายเพราะว่าทุกสิ่งที่เราได้ยินจากพระบิดาเราสำแดงแก่พวกท่านแล้วท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่าน และแต่งท่านให้ไปเกิดผลและเพื่อให้ได้ผลของท่านคงอยู่ เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเรา พระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน สิ่งที่เราสั่งพวกท่านไว้ก็คือจงรักกันและกัน ความเกลียดชังของโลก ถ้าโลกนี้เกลียดชังพวกท่านก็จงรู้ว่าโลกเกลียดชังเราก่อน ถ้าพวกท่านเป็นของโลก โลกก็ย่อมจะรักคนที่เป็นของโลกเอง แต่เพราะท่านไม่ได้เป็นของโลก คือเราเลือกท่านออกจากโลก เพราะเหตุนี้โลกจึงเกลียดชังท่าน จึงระลึกถึงคำที่ว่าเรากับพวกท่านแล้วว่าบ่าวไม่ได้เป็นใหญ่กว่านาย ถ้าพวกเขาข่มเหงเรา เขาก็จะข่มเหงพวกท่านด้วย ถ้าปฏิบัติตามคำของเราพวกเขาก็จะปฏิบัติของพวกท่านด้วย แต่เขาจะทำทุกสิ่งเหล่านี้แก่พวกท่านเพราะนามของเรา เพราะเขาไม่รู้จักผู้ทรงใช้เรามา ถ้าเราไม่ได้มาสั่งสอนพวกเขา เขาก็คงจะไม่มีบาป แต่เดี๋ยวนี้พวกเขาไม่มีข้อแก้ตัวในเรื่องบาป ของเราของเขา คนที่เกลียดชังเราก็เกลียดชังพระบิดาของเราด้วย ถ้าท่ามกลางพวกเขาเราไม่ได้ทำสิ่งซึ่งไม่มีคนอื่นทำเลย พวกเขาก็จะไม่มีบาปแต่เดี๋ยวนี้เขาเห็นเกลียดชังทั้งตัวและพระบิดาของเรา ทั้งนี้ก็เพื่อจะได้เป็นจริงตามที่เขียนไว้ในพระคัมภีร์ของที่ว่าเขาเกลียดชังเราโดยไม่มีสาเหตุ แต่เมื่อองค์ผู้ช่วยเสด็จมาซึ่งเป็นผู้ที่เราจะใช้จากบิดามาหาพวกท่าน คือพระวิญญาณแห่งความจริงที่มาจากพระบิดานั้น พระองค์จะทรงเป็นพยานให้เรา และพวกท่านก็จะเป็นพยานด้วย เพราะว่าท่านอยู่กับเราตั้งแต่แรก